วันนี้ก็ทำหมูทอดให้ลูกชาย มีเพื่อนเข้ามาเอามากินข้าวลูกกินไหม ข้าวหมูทอดมา นั่งนะ
อุ้ย
อาจารย์ให้เพื่อนลูก
ไปเกี่ยว ค่ะ ทัพพี นิดเดียวก่อน
กินข้าวลูกขึ้น ฮะ กินไหม มันกินมาแล้วไง มันตาหน้าอร่อยเนาะ
เหมือนเอาความมะเขือเทศหน่อย
โอ๊ย
นี่มันเหมือน
หอมกินข้าวไหมลูก
ไม่เอาความมะเขือเทศหน่อย
หอมจะนั่งไหมน่ะ ฮะ ไม่นั่ง
เขาไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ครับส่วนกลิ่นเนี่ยจะหอมไปทาง
เออไม่อ่ะ มาไม่เปล่าลูก กินแล้วลูก